ทุกคน ฉันมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออนี่คุณไอซ์เป็นผู้จัดการสาขาของฉันเองอะ ก็พวกแกบอกว่าจะปาร์ตี้กัน ฉันก็เลยชวนคุณไอซ์มาด้วย พวกแกไม่ว่าเลยเนาะ
ได้สิ ปาร์ตี้กันหลายๆคนน่ะสนุกออก ใช่ไหมพวกแก
เสียแผนฉันหมด อุ้ยเจ็บ
เออ คุณไอซ์คะ มานั่งด้วยกันสิคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาละค่ะ ถ้ามานั่งอยู่ในวงนี้เนี่ย ต้องมีเกมสนุกสนุกเล่นกันนะคะ เริ่มที่เกมแรกกันเลยค่ะ เออเก่งเก่งแล้วค่ะ เก่งแล้วเก่งแล้ว
คุณไอซ์ดื่มเลยค่ะ
เออ คอแข็งอะดิ
เก่งมากค่ะคุณไอซ์ มาตามต่อไปค่ะ
นู่น เพื่อนเรา ดื่ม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  สนุก
ฉันว่าเราเปลี่ยนเกมกันดีกว่า
ฉันขอถาม เธอเคยทำอะไรแปลกๆในบ้านหลังนี้ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็ฟังกันไว้นะ กางเกงในลายเสือดาว ที่อยู่ในห้องน้ำที่พวกแกถามกันวันนั้นน่ะ คือของฉันเอง
เสือดาวเหรอ
หิวรอดิ
นางเสือดาว
ฉันถามเอง ก้อย เล่าประสบการณ์บนเตียงกับผู้ชายให้ฟังหน่อยสิ
จริงๆแล้ว ฉันยัง virgin อยู่เลย หัวเราะทำไมเรื่องแค่นี้เอง คนอื่นเลยคนอื่น
คุณไอซ์ ฉันขอถามคุณไอซ์เองค่ะ คุณไอซ์รู้สึกยังไงกับวิกกี้คะ เฮ้ยตอบสิคะ เร็วตอบสิคะคุณไอซ์เร็วค่ะ โอ้ คุณไอซ์อ่ะโอ้คุณไอซ์ดื่มสองแก้วเลยค่ะไม่ยอม เฮ้ยเก่งมากค่ะ
นนท์ แกยังรักแฟนเก่าอยู่ปะ ไม่ตอบซะด้วย
วิกกี้ ฉันขอถามว่า ระหว่าง ไปกับคนเก่า หรือเลือกคนใหม่ แกเลือกอะไร โอ้อะไรอ่ะ โอ้อยากรู้อ่ะ เฮ้ยขนลุก
นี่เตย อย่าลืมแผนของเราสองคนนะ ยังไงก็ต้องให้สองคนเนี้ยกลับมาคืนดีกันให้ได้
รู้แล้วนะ เราสองคนน่ะ ห้ามเมาก่อนนะ รู้ไหม
อาจารย์
เอามาอีกแก้วเร็ว
เตย ฉันว่าแกพอก่อนไหมอะ กินไปเยอะแล้วนะ ดูดิ หน้าแดงหมดแล้วน่ะ
นี่ ถ้าเตยอยากจะกินน่ะก็ให้เตยกินไปสิ จะไปบังคับเตยทำไม
คุณวิกกี้ไหวไหมคะเนี่ย หืม เมาจนหน้าร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
ถึงจะหน้าร้อนน่ะ แต่ก็ยังน่ารักนะคะ
นี่เตย ไหนแกบอกว่าแกจะไม่เมาไง
ใครเมา ฉันน่ะไม่เมาสักหน่อย <laughs> ทุกคนเล่นเกมกันดีกว่าเลย
นนท์ แจกไพ่
โอ๊ยใหญ่พวกนี้ ไหนบอกว่าจะช่วยฉันไง จะรอดไหมเนี่ย
ฉันได้มาคิง ฉันขอสั่งให้ เลขหนึ่ง กับเลขสาม จูบกัน <laughs> เออ
ฉันเลขสี่
เออ โอเค แกได้เลขอะไรอ่ะ
เลข
โอ้ยเอามานี่เลย เลขหนึ่ง จูบมันดิ
ขอบคุณนะคะที่เดินมาส่ง แล้วก็ฝากดูแล
เอาเป็นว่า คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คนในบ้านเนี่ย ฉันจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
โอ๊ยนี่จะพาฉันไปไหนเนี่ยฉันยังอยากกินอยู่เลย
โอ้ยนี่เธอเมามากแล้วนะ ช่วยมีสติหน่อยวิกกี้
ฉันมีสติ คุณไอซ์ คุณไอซ์อยู่ไหนคะ
มานี่เลย
นุ่น นุ่นปล่อยนะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ
ทำไม กลัวยายคุณไอ้นั่นน่ะเขาจะมาเห็นเหรอ
ไร้สาระ ฉันจะบอกอะไรให้นะที่ฉันชวนคุณไอซ์มาเนี่ยเพราะว่าคุณไอซ์ช่วยให้โปรเจกต์ฉันผ่านจนฉันได้รับคำชมจากผู้บริหาร แล้วทำไมฉันต้องกลัวเขาไม่เห็นด้วยเขาเป็นผู้จัดการฉันนะ
ผู้จัดการเหรอ ผู้จัดการอะไรเขาจูบกันน่ะ นี่ถ้าฉันไม่อยู่ คงจะจัดการกันบนเตียงแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่ นี่นุ่นจะทำอะไรเนี่ย
ก็รื้อฟื้นความหลังไง
นี่ ทำแบบเนี้ยมันจะไม่แย่ไปกว่าเดิมใช่ไหม
ฉันไม่สน
นุ่นนี่เราทำอะไรกับฉันเนี่ย
โอ้ย เธอจะโวยวายทำไมเนี่ย ที่เมื่อคืนอะ ยังทำด้วยกันอยู่เลย
โอ้ยยายวิกกี้ฉันทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย
แต่เราเลิกกันแล้วนะ เอาเป็นว่าเรื่องเมื่อคืนเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นโอเคไหม
ถ้าอย่างนั้น ฉันเนี่ย จะรับผิดชอบ ด้วย นี่ถือซะว่า เป็นค่า สำหรับเมื่อคืนก็แล้วกันนะ ฮีวิกกี้ วิกกี้ โอ้ยยังงอนอยู่อีกเหรอเนี่ย
ไม่ได้งอน แล้วทำไมจะต้องงอนด้วยในเมื่อเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
แล้วเราจะไม่ได้เป็นอะไรกันได้ไงอะ
โอ๊ย เฮ้ย นุ่นหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย ทำไมอะ เขินเหรอ ทำอย่างกับว่าไม่เคยอะ
หนี พอเลย ฉันจะไม่หลงกลเธออีกแล้วแล้วฉันก็จะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าคนที่เขาไม่ได้เป็นแฟนกันเขาจะไม่ทำกันแบบนี้
คำก็ไม่ใช่แฟน สองคำก็ไม่ใช่แฟน ได้ งั้นเดี๋ยวเจอกันหน่อย
นุ่น นุ่น จะทำอะไรเนี่ย ถ้าฉันมีโอกาสนะฉันจะล้างแค้นให้เข็ดเลย คุณไอซ์ โทรมาทำไมวันหยุด สวัสดีค่ะคุณไอซ์
วิกกี้ เผอิญว่างานที่คุณส่งมามีปัญหานิดหน่อยอะ ยังไง คุณออกมาเจอฉันหน่อยนะ
ค่ะ
นี่คุณไอซ์จะพาวิกกี้ไปไหนเหรอคะ
จะไปไหนได้ล่ะ มาหาถึงบ้านขนาดเนี้ย ก็คงจะพาไปเดทนั่นแหละ
อ๋อ แล้วคุณไอซ์จะพาวิกกี้ไปเดทที่ไหนเหรอคะ
เตย สมัยเนี้ยนะ คนเราจะไปเดทกันน่ะ ก็คงจะไปถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่แหละ
แล้วจะกลับกันกี่โมงเหรอคะ
ก็คงจะกลับประมาณ
โอ๊ย นุ่น แกเลิกตอบแทนคุณไอซ์สักทีดิ เตยมันถามคุณไอซ์ไม่ใช่ถามแก
เอ้า นี่แกแอบฟังเหรอเนี่ย
เพลินว่างานฉันมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยจะชวนวิกกี้ออกมาปรึกษากัน
แต่ก็ปรึกษาที่บ้านก็ได้นี่คะ ไม่เห็นจะต้องออกไปข้างนอกเลย
คือบริษัทฉันเนี่ยมีข้อมูลที่เป็นความลับอยู่นะคะ ไม่สามารถให้บุคคลภายนอกรู้ได้
งั้น ฉันจะบอกอะไรให้คุณฟังอย่างหนึ่งนะคะ วิกกี้เนี่ยเขาไม่ชอบไปที่ร้อนๆ แล้วก็ไม่ชอบเดินให้มันปวดขาด้วย วิกกี้เนี่ยเขาชอบกินข้าวในห้องแอร์เย็นๆ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะ แต่ถ้าคุณทราบแล้วเนี่ย คุณเอาไว้ทำเองเถอะค่ะ วันนี้คุณวิกกี้สวยจังเลยนะคะ
ไม่เห็นจะสวยเลย
เราไปกันดีกว่าค่ะคุณไอซ์อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระพวกนี้เลย
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ๊ยทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยนี่แผนของฉันไม่สำเร็จแล้วเนี่ย นุ่นทำไมแกไม่รวบหัวรวบหางวิกกี้ไปเลยอะ แกจะปล่อยเวลาไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ฉันทำแล้ว
แต่ว่า ฉันดันไปปากหมาแล้วก็ จ่ายเงินค่าทำเรื่องอย่างว่ากับวิกกี้อะ
นั่นไง ฉันว่าแล้วแกเนี่ยจริงๆเลย
และอีกอย่างนะ ฉันเตรียมนี่มาด้วย โอ้ยจะบ้า
บ้าไปด้วยกันเลยนะ
เป็นอะไรเหรอคะ หรือว่า ไม่ชอบออกมาเดินเล่นแบบนี้
อ๋อเปล่าแล้วค่ะ แล้วไหนงานที่คุณไอซ์บอกว่ามีปัญหาล่ะคะ
จริงๆแล้ว งานไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่อยากพาคุณมาเดินเล่นน่ะ เห็นคุณเครียดมาทั้งอาทิตย์แล้ว คุณน่าจะหาอะไรผ่อนคลายบ้างนะคะ แล้วอีกอย่าง ฉันก็
ก็อะไรเหรอคะ